ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกู่วัดคู้สลอด อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อผงน้ำมัน ผสมผงวิเศษหลวงพ่อปาน ดำเนินการจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2470 เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาตามคติความเชื่อโบราณ และเพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหา พระกู่ชุดนี้พระอาจารย์พงษ์อดีตเจ้าวาดวัดคู้สลอด เดิมอยู่วัดบางนมโค เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานโสนันโท ต่อมาหลวงพ่อปานได้ให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดคู้สลอดที่ว่างลงในขณะนั้น พระอาจารย์พงษ์ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดคู้สลอดแล้วเห็นว่าภายในวัดชำรุดทรุดโทรมสมควรแก่กาลเวลาจะต้องบูรณะ แต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ จึงได้สร้างพระขึ้นด้วยผงวิเศษที่ท่านได้รวบรวมมาผสมกับน้ำมันทำให้พระหนึกนุ่มไปด้วยน้ำมัน เมื่อกดพิมพ์พระได้จำนวนพอสมควร แล้วจึงนิมนต์หลวงพ่อปานโสนันโทมาช่วยปลุกเสก หลวงพ่อปานก็เมตตาปลุกเสกให้อย่างเต็มกำลัง พระชุดนี้ได้นำออกให้บูชาหาเงินมาสร้างเสนาสนะและเจดีย์ที่ชำรุดทรุดโทรม ครั้นหมดความจำเป็นในการสร้างพระแล้ว พระที่เหลือพระอาจารย์พงษ์ได้นำลงบรรจุกุในพระเจดีย์ใหญ่ทั้งหมด พระอาจารย์พงษ์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดอยู่ระยะหนึ่งก็ลาสิกขามาใช้ชีวิตแบบฆราวาสมีครอบครัว แต่ชาวบ้านก็ยังคงเรียกว่าอาจารย์พงษ์ตลอดมาจนถึงแก่กรรม พระเจดีย์ที่บรรจุพระกุวัดคู้สลอดนั้นถูกคนร้ายทะลวงได้พระออกมาประมาณหนึ่งลำเรือ พอทางวัดมารู้เรื่องเมื่อสายไปแล้ว จึงได้แต่พระก้นกุขึ้นมา และได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามยึดพระคืน เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เงียบหายไป พระวัดคู้สลอดนี้หากเป็นพระที่แจกในระหว่างที่อาจารย์พงษ์ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดจะเป็นเนื้อปูนน้ำมันสีเหลืองอมเขียว หรือสีเหลืองอมน้ำตาล แต่หากเป็นพระที่ออกจากกุ จะมีคราบฟองเต้าหู้จับหนาสลับกับคราบขี้มอด พระกุวัดคู้สลอดนี้แตกกุออกมาครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2506 พุทธลักษณะพิมพ์แบบเดียวกันกับพระเครื่องทรงสัตว์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค มีหลายพิมพ์ทรง เช่น พิมพ์ทรงไก่ พิมพ์ทรงหนุมาน พิมพ์ทรงเม่น พิมพ์ทรงครุฑ พิมพ์สมเด็จแบบ7ชั้น และแบบจันลอย พระวัดคู้สลอดจัดเป็นพระเนื้อผงที่มีอานุภาพมากทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดเป็นหลัก สนนราคาเช่าหาอยู่ในปัจจุบันนี้ ราคาอยู่ที่หลักพันบาทถึงหลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่